สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับ แล้วก็พี่หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะขี่ 150 ซีซีนะครับ ไปดูแห่ดาวท่าแร่สกลนครนะครับ ตามมาเลยลูกพี่โอเคเดี๋ยวไปท่าแร่กันเลยนะครับ แห่ประมาณ6โมงนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ5โมงแล้วนะครับ ต้องรีบไปหาที่ยืนดูก่อน อันนี้ก็จะผ่านข้างราชภัฏสกลนครนะครับ ผ่านสี่แยกบ้านธาตุนะครับ ไฟเขียวพอดีเลย โหรถเยอะมากอ่ะ อันนี้คือเขาก็น่าจะไปดูเหมือนกันนะ โห ซ้ายมือเป็นอุทยานบัวนะครับ ขวามือเป็นหนองหาน ไม่ได้ไกลเลย โอเคครับ เติมพลังกันเรียบร้อยเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวเข้าไปในงานกันเลยนะครับ เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับ ตรงกลางถนนเห็นไหม ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ หน้าวัดแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่เริ่มเลยนะ ประมาณ6 โมงแล้วนะตอนนี้ แต่ว่ายังไม่เริ่มแห่นะครับ ดวงดาวแห่งความหวังนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาในวัดแล้วนะครับ โอ้โห ดูจัดสวยมากๆครับ ไม่เหมือนในหนังท่าแร่ที่เขามาถ่ายเลยอะ โอ้โห ดูครับอุโมงค์ไฟ โอ้โห สวยมาก ข้างบนแต่งไฟได้สวยมากดู ชอบตรงการเอาอะไรเขาเรียก โปรเจคเตอร์มาฉายให้มันสะท้อนนะเห็นไหมครับ สวยมากครับตรงนี้ต้นคริสต์มาสลายผ้าคามครับ โอ้ <laughs> สวยนะ เนี่ยเป็นลายผ้าคามนะครับอันเนี้ย โอ้ดูข้างๆดิ ข้างๆโบสถ์นี่คือแบบเป็นสีแบบสวยมากนะครับดู ก็จะเป็นไฟรูปกวางเรนเดียร์เนาะข้างบน โอ้โห ดูครับวันนี้จะมาขี่กวางเรนเดียร์นะครับ ซานตาคลอส กำลังจะไปแจกของขวัญ
พระบรมฉายาลักษณ์นะครับในหลวงรัชกาลที่10สมเด็จพระราชินีนะครับ ความช่วยเหลือในทุกๆด้าน นะครับ ได้มาจากเจ้าบรรยากาศนะครับ ครั้งที่สองก็มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ ต้นกรุณา
คนที่3นะครับจากชุมชนบ้านใหม่นะครับโดยท่านประธานชวลิตพงษ์และต่างประเทศนะครับ ก็เป็นวงดุริยางค์จากโรง
นะครับน้องๆวงโยธวาทิตจากโรงเรียนสกล
ลูกอมลูกอมเย้
ท่านธีรพรเตยปานีนะครับ
ด้วยจากชุมชนท่าสะอาด
ขบวนอย่างยาว
ซุปเปอร์สโตร์หน้าตลาดเก่าท่าแร่สินค้าทุกรูปแบบครบวงจร
แล้วไฟคือสว่างมากครับ อันนี้เป็นแถวหลังครับ อันนี้แถวหน้า
ไฟและการแสดงแสง
อันนี้มองไปฝั่งนี้จะเป็นทางเข้าสกลนครนะครับ
ดวงดาว
ดูคนโห
ศรัทธา
เยอะมาก
ขบวน20จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟ โรงเรียนเซนต์โยเซฟท่า